สวัสดีครับ ผมเฮียขาวบ้านดอน เจ้าของร้านข้าวหมูแดงเฮียขาวบ้านดอนนะครับ วิ่งเส้นในมาทางวัดบ้านดอน ร้านอยู่ขวามือตึก 3 ชั้นครับ ราคาเริ่มต้นจานละ 45 บาทครับ มีข้าวหมูแดง หมูกรอบ ข้าวมันไก่ต้ม มันไก่อบบะหมี่น้ำบะหมี่แห้ง บ้านเฮียจริงๆ ขายอยู่ที่จันทบุรีอำเภอท่าใหม่ ขายมาแต่เฮียยังไม่เกิดเลย ถ้าเฮียนับก็น่าจะประมาณ100 กว่าปีแล้ว เป็นสูตรดั้งเดิมเลยจากอาก๋ง เฮียมาเริ่มเปิดเป็นของตัวเองที่เริ่มขายเนี่ยก็ประมาณ 10 ปีแล้ว เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 นะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 086-328-1714 ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญมาทานได้ครับ เฮียขาวบ้านดอนครับผม มากินได้เลยครับ